สนใจละ เอาเลย เอาเลยเอาเลยครับผม สวัสดีค่ะ ลูกค้าเขายังไม่รู้ตัวหนูเปิดเลยนะ อ่ะลูกค้าค่ะสี่ห้าส่วนเอวยืดตัวรีวิวขออนุญาตส่งพรุ่งนี้นะหนูเอาเก็บไว้ถ่ายรูปก่อนแป๊บหนึ่งเนาะเพราะว่าบางทีลูกค้าขอดูรีวิวอะ เราไม่มีรีวิวให้พี่ๆจ๋าดูเนาะเพราะว่าตอนนี้ลิงก์ใน ในบ้านฟ้ามันเก็บได้แค่สามสิบวันเนาะหนูจำเป็นต้องเอาแบบ ตัวรีวิวเก็บไว้ให้ลูกค้าดูบ้างนะคะตัวนี้เป็นเอวยืดล้วนนะคะลูกค้าสี่ห้าส่วนแม่บ้านเอวยืดล้วนเอวยืดหมดเลยชาวมุ้ง นะคะเป็นเอวยืดทั้งกระสอบเลยนะคะเอวยืดทั้งกระสอบเลยมันดีมากนะสี่ห้าส่วนแม่บ้านใครรับตัวรีวิวนะสองสามศูนย์ศูนย์นะคะลูกค้าอุ้ยน่ารักนะคะอันนี้ทรง เป็นเอวยืดทั้งกระสอบคละไซส์เล็กใหญ่มีหมดค่ะพี่ขาเอวยืดไปยืดมากลับได้หดได้ เอวยืดเอวยางมีหมดนะ ใครรับนะคะสองสามนะคะสี่สิบห้ากิโล ใครรับเยอะพี่ทักกระซิบมาได้เลยนะคะเป็นเอวยืดทั้งกระสอบนะไม่มียีนลูกค้าเป็นแบบแนวแบบคอตตอนรวมผ้าประมาณนี้นะคะ นะเล็กใหญ่มีหมดพี่เห็นไหม สวยผ้าสะอาดนะคะตัวนี้ปักพร้อมโปรเลยสวยมากเอวเชือกเอวรูดนะคะเห็นเข้านี้เนาะ
พี่โต้งแล้วเอ๊ะพี่เปิ้ลได้เปิดไมค์ไหมพี่
เปิดไม่ได้ยินเสียงพี่หรอพี่ใช้ของอันเลยด้วยไหมอ่ะ ไม่ได้ยินหรอ
ไม่เข้าเลย
ไม่เข้า เปิดสองอันเลยเด้อ ได้ยินยังอัลโหลอัลโหล ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมเอ่ยเปิดอยู่พี่บอส หรือไม่ก็เป็นที่ตัวเครื่องโทรศัพท์ละ
ได้เลย
ได้ยินแล้วเนาะ
ได้แล้วได้แล้ว
โอเคครับผม ไปต่อนะลูกค้าเป็นเอวยืดสี่สิบห้ากิโลตัวนี้อินซีเหลืองค่ะ สะอาดสวย แนะนำใครชอบลักษณะกางเกงเอวยืดนะคะลูกค้าที่เกียจไปวัดเอวเนาะตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะคะลูกค้ากระสอบเดียวไปได้เลยนะ หนักเอวยางแบบนี้ก็มีนะคะข้างในเขาเป็น elastic นะคะเขาอาจจะไม่ได้เป็น smock แต่มันมันยืดได้นะลูกค้ามันก็อยู่ในนี้หมดก็จะเป็นสเปนเด็กด้วยเห็นไหม
พี่เชอรินถามมีเดทผ้ายืดไหมคะ
เดทผ้ายืดมีค่ะโปโลเดทค่ะลูกค้า ของญี่ปุ่นนะ สามพันเก้าร้อย ซื้อสองลดอีกห้าร้อยบาท มีจากพี่เชอรีนแบรนด์ดีด้วย เอาเลยสวยเลยพี่เชอรีนชอบเขียวขี้ม้าหนูเอาได้ นะคะ ลูกค้า ใครอยากได้บอกเลยนะคะ สีสันดี สี่สิบห้ากิโลเดี๋ยวหนูนับจำนวนให้นะ รุ่นนี้รู้สึกว่ารีวิวเราไม่เคยนับเลย แต่ต้องขออนุญาตส่งพรุ่งนี้นะ หนูจะได้เอาไว้ถ่ายละ ให้พี่ๆคนอื่นได้ดูบ้างเนอะ เพราะว่าตอนนี้ลิงก์มัน มันไม่สามารถกดให้ลูกค้าดูย้อนหลังได้แล้วอะแต่พี่ๆจ๋าไปดูในบ้านแดงเรานะ บางทีขอดูรีวิวย้อนหลังเราไม่มีเนาะอ่ะตัวนี้ลินินนะคะลูกค้า แล้วเก็บไว้ถ่ายรูปก่อน จะได้มีอัลบั้มให้พี่ๆดูนะคะ เนี่ยหวาน ไปไปแล้วนะ ไปอย่างเร็วนะคะ ลูกค้า วันนี้จะเป็นกางเกงรายการกางเกงอย่างเดียวเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดเอวยืดมงกุฎฟ้าให้ด้วย พรุ่งนี้มีรายการใหม่เข้าอีกสองร้อยฝากติดตามนะพี่ๆฝากติดตามด้วยนะ เดี๋ยวลงให้ใหม่นะคะ อีกสองร้อย เอาให้จุใจ เอาไอ้เจ้งต้นไปเลย รับรองพี่จะมีงานใหม่ๆขายกันแบบว่า เอาให้แบบว่าสับๆไปเลยเนาะตัวนี้ทรงกูหลอดน่ารักมาก ลินินนะคะ นี่ก็ลินินเหมือนกัน นี่ก็ลินิน ส่วนใหญ่จะเป็นแบบผ้าคอตตอนลินิน มีผ้าอื่นบ้างเล็กน้อยเนาะนะเนาะ อาจจะมีเลยอนบ้าง แต่ส่วนใหญ่เป็นคอตตอนนะคะ น่ารักมาก สวยค่ะ คือหนูดึงอ่ะ หนูดึงให้พี่ดูว่าเขาเป็นเอวยางเอวสมอกนะคะ เพราะมันกระสอบสี่ห้าส่วนเนี่ยเรามีหลายป้ายนะ พี่อาจจะต้องเน้นให้หนูนิดนึงว่า อันนี้คือเอวปกตินะคะ เอวปกติก็คือเอวยาง เอวตะขอ เอวเชือก เอวอะไรอย่างเงี้ย แต่อันนี้คือเอว เอว เอวยืดล้วนทั้งกระสอบเลยนะคะ แต่ก็จะมีเอวยางบ้าง เอวยืดในทีนี้ก็คือจะมีทั้งสมอกทั้งยางที่มันแบบมียางในตัวเห็นไหมคะ ตัวนี้เป็นปักนะ แต่งานพวกนี้ขาย
สาวอวบไหมคะ
ตัวนี้เหรอคะไซส์พี่เล็กใหญ่หมดเลย มีหมดนะ มันไม่ใช่สาวอวบน้องเป็นคละไซส์แต่งาน ยู เอส อะค่ะ มันไม่ได้ออกเด็กเล็กมากเท่าไหร่ แม่แม่ค่ะ ชอบเลยไซส์แบบนี้นะคะ เข้าสะโพกได้ เข้าเอวได้ แน่นอน ใส่สบาย สุภาพ งานขายง่ายขายดีต้องสี่ห้าส่วนเอวยืดนะพี่นะ
รับรีวิวค่ะ
ไม่ต้องคิดมากขอบคุณค่ะ ตัวรีวิวโอ้ยแม่เนี่ยเห็นไหมค่ะหนึ่งคือหนูให้พี่ดูทุกตัวจะขาดจะเสียพี่ก็เห็นหนูไม่มีแบบงุบงิบมาแบบทีละตัวทีละตัวนะ อันนี้ลินินดำค่ะ รุ่นนี้หนูขายดี ไม่ค่อยได้รีวิวเพราะตัวนี้ขายดีอยู่แล้ว ตัวนี้ลินินดำกระสอบมีอีกนะพี่นะ มีอีกกี่ลูกประมาณห้า มีอีกประมาณห้าลูก เราจะขอเก็บเอาไว้แบบถ่ายรีวิวก่อนนะเผื่อของเข้าใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นเด็ดค่ะ พี่คะเอาตัวรีวิวแล้วทักข้อความให้หนูหน่อยเนาะเดี๋ยวให้แอดมินตอบแอดมินน่าจะทานข้าวอยู่
มีกางเกงสาวอวบไหมคะ
กางเกงสาวอวบเหรอคะเออเรามียีนสี่ห้าส่วนสาวอวบแต่เราหมด แล้วก็จะมีเป็นเอวยืดโพลีอ่ะที่มันคืออย่างนี้ ถ เป็น oversize อะพี่เราเคยขายแล้วอะตัวยีนเอวยืด oversize อะพี่มันใหญ่แบบใหญ่มาก ตอนนี้คืองานเดียวที่เป็นกางเกง oversize คือกางเกงเวสต์พอยต์ชาย ได้ไหม ได้ไหมพี่ขา หนูมีแต่กางเกงเวสต์พอยต์ชายที่เป็น oversize หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อืม พอได้ไหม กางเกงสาวอวบอ๋อเออ เคยเอาเข้ามาแล้วแบบขายช้าอะพี่กางเกงยีนเอวยืดอะเอาเข้ามาแล้วขายช้ามากเพราะว่าแบบบางตัวเอวเท่านี้ใหญ่มากแล้ว แล้วพี่ๆไม่ชอบว่ามันใหญ่ไปแต่ว่างาน ยู เอส อะพี่เอวมันก็ไม่เล็กเด้อเห็นไหม นี่คือไม่ใช่เอวตายนะอันนี้คือยางด้านหน้าข้างหลังคือ small คือไซส์ใหญ่เขาอย่างนี้ก็มีแม่นึกออกไหมแปลว่างาน งานเขาอะก็ไม่ได้เล็กนะสำหรับงาน ยู เอส อะแต่คือเล็กใหญ่นางมีหมดนึกออกไหมฝุ่นไปไหนหมดอะนี่ลินิน นะคะลินินเลยอน ลินินเลยอนจะเป็นลายพรางแบบนี้
อุ้ยเหลือไม่เยอะแล้วนะแม่
เหลือไม่เยอะแต่เอามารีวิวเฉย
ใช่ เพราะว่าอยากเปิดงานเก็บงานเนาะ
ใช่
สวยอะ
นี่คือดึงอ่ะดึงให้พี่ดูยาง ไปได้กลับได้
ยังแบบดึงๆอะ
ดึงอย่างตัวนี้ถ้าใครชอบสเปนเด็กคือชอบไปเลย มีสเปนเด็กให้พี่ด้วยดึงดึงกระชากให้ปึ๊บปับปึ๊บปับแม่ไปเอาไม้มา
ใช่ไหนอะ
ไม้อยู่นู่น
ใช้ได้ใช่ปะ
ลินินเขียวค่ะน่ารักมาก อ่ะนี่โชว์กูหลอกโอ้ยไม่แม่ค่ะตัวนี้ค่ะ มันนางนางเหมือนเอาตัดอะไรสักอย่างอ่ะ เอากรรไกรตัดสักอย่างทำทำไม ธรรมดาหนูโชว์ทุกตัวนะเอาจริงๆตัวนี้รีวิวแล้วน่าจะรอบที่สามที่สี่แล้วนะ รอบที่สามที่สี่อันนี้สี่สิบห้ากิโลป่ะทำไมพี่รู้สึกว่าเหมือนลูกมันใหญ่จังวะ เหมือนลูกนางใหญ่เลยนะลูกค้า ดูดิสีดีมากแม่ ถ้าคนชอบสีนี้คือ ถูกใจใช่เลย จะเป็นเน็ตอีกแล้ว
เปิดงานเด็กก่อนเหรอ
มีทั้งสี่พื้นและราสี่ชั้นไปเลยจ้ะแม่
ไปเปิดงานเด็กก่อนเหรอเอาเปงเลยเราอ่ะ นี่
เดี๋ยวไล่กลับมายืดเลย
เออ
วัยรุ่นอ่ะจะเปิดงานเด็กไง
เดี๋ยวมึงเจอสี่ร้อยคันมารับเดี๋ยวว่าส่งค่ะ แซวป้าเหรอ ลินินค่ะ งั้นเวลาเธอไม่มาฉันก็เข้าคู่กับโสภาด่าเธอ อุ้ยนกอยู่ข้างพี่ตา
รู้แล้ว
นกอยู่ข้างพี่ตาค่ะ มาอีกแล้วแม่สเปนเด็กอีกแล้วแม่ชอบไหมอะจริงๆสเปนเด็กคือดีเนาะมันแบบเข้าตามรูปก้นเราอะนั่งเราสบายรับก้นแบบ อ่ะ ตามรูป แล้วแม่เผื่อแม่เอาไปฝึกอันนี้เอ้า ทำไมมาเร็วจังเผื่อแม่ไปฝึกไง
เอวยืดตอนน ขายดีมากนะคะสี่ห้าส่วนเอวยืด
ขายดีมากสิคะส่วนเอวยืดขายดีมากต้องขับรถไวมากเลยแม่เขากินเสร็จแล้วเหรอ
ฮะ
แม่เขากินข้าวแล้วเหรอ
กำลังกำลังกิน
อ้าวไม่อยู่เป็นเพื่อนเขาอะ นึกว่าอยู่เป็นเพื่อนก่อน
เห็นน้องบอกว่ารีวิวค่ะ
ฉันถ่ายอยู่ฉันจะรีวิวให้เธอดูหม่อมไปก่อนเออ
<laughs>
ฉันทำงานก่อนเดี๋ยวฉันต้องไปแล้วไงเอาลูกค้าค่ะ เอาอีกบอกนะ
รับกี่กระสอบดีคะแม่แจ้งมาเลยจ้ะ
ที่ทางแอดมินนะแต่ว่าแอดมินกินข้าวแล้วนอนก่อนตอนนี้ แอดมินแบบเดี๋ยว เด็กกำลังโต
ใครเป็นแอดมินเนี่ย
สร้อยเยอะไปไหมคะ
โอ้ยพี่เดี๋ยวลูกค้านี่ลูกโอ้ถามวันนี้เธอใส่สร้อยอะไรมาเยอะแยะ อะไรวะมันดูเหมือนจริงๆเหรอ
ตกใจมากคือโอ้โหเพื่อนไม่ใส่สร้อยมาเยอะจังอ๋อไม่ใช่
หมดความมั่นใจเสื้อตัวนี้จะไม่ถูกใส่ต่อไป แซวกันหลายคนเลยนะ เน่นๆโอ้มีฉันมีหน้าเมื่อเช้าแม่แม่ทักหลายคนเลยอ๋อเห็นสร้อยนี้
อุ้ยสีแดงแบบ
แน่หนูแม่ลินินสวยมาก
แม่เทียบกับหนูมันอาจจะดูขายาวนะเพราะว่าหนูตัวเตี้ย
คาดว่ามันออกจะประมาณเจ็ดส่วนตัวเนี้ย
จะส่วน
แม่ตัวนี้ลินินสวยจังเลยอ่ะสีกรมนะคะ สีกรมตัวนี้สวยจังเลยอ่ะอ๋อลินินร้อยเปอร์เซ็นต์
แม่แยกให้ดูเลยนะจ๊ะ
แต่ผ้าเป็นแบบผ้าเหมือนโดนแป้งอ่ะเขาเรียกว่าอะไรที่มันจะแบบว่าแข็งๆอ่ะ
เอาอ่ะ
เหมือนเป็นผ้าแป้งนี่เวลายืดขาออกมานะแม่นะช่วงหน้าขากว้างประมาณนี้เด้อ สวยมากลินินตัวนี้จะบอกว่าผ้าเงาวุบ เหมือนลงแป้งมาเรียบร้อยสวยมาก สวยจริง จะไปอย่างว่องไวเด้อ
อืมสีนี้
ทำไมเธอเหมือนขายาวทุกตัวเลยวะ
เห็นมัน ก็ค่าขาสั้นนะจบไหม
เหมือนขายาวทุกตัวเราก็ไม่ต่างกันมากนะ นี่ตัวนี้งานปักแม่จ๋าไม่ได้ลายเป็นปักเป็นปักทั้งตัวนะ น้องเป็นปักเออผลไม้มีจุก ผลไม้มีจุก
ขอเสื้อไหม พายแอปเปิล
ไปแอปเปิล นี่จะเป็นเด็ดอีกแล้วนี่ ยืดได้หดได้เด้อ ไปแล้วกลับหลับแล้วตื่น
อยากให้รีวิวอันไหนแม่พิมพ์มา
นี่เห็นไหม
วันนี้ไม่รีวิวเดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้รีวิวให้นะคะ
ใช่วันนี้ไม่ทันเดี๋ยวพรุ่งนี้เด้อ
อยากรู้ว่าอยากดูอันไหนกันบ้าง
อย่าลืมเดี๋ยวตอนเย็นมี spoil ใครรอปาร์ตี้เอาอีกแล้ว
ปล่อยแล้ว
ใบแค่นี้
ไม่อย่างนี้อย่าใบ้เลย
ไม่รู้เลย
ใบ้อย่างนี้บอกดีกว่า
อะไรนะไม่ได้ยินเหรอ ใครรอปาร์ตี้
ไม่รู้เลย สเตนเลส
ให้แอดมินปวดหัวในการตอบไปเพราะเราไม่ได้ตอบเอง
ขายดีมากใบนี้แม่จ้า
สวยมากลูกค้า เนี่ยมากี่ทีก็แทบจะไม่เหลือเอางี้ดีกว่าไม่พูดเยอะ
ลูกค้าเก็บทีละห้าทีละสิบ
เป็นโควิด เออลูกค้าเก็บทีละห้าทีละสิบ
ใบให้ได้แค่นี้ว่าขายดีไม่ดี ดูกันตรงนี้แหละแม่
ขิงสุดๆเฮ้ยทำไมมันหวานเจี๊ยบขนาดเนี้ยวันเนี้ย สีแบบหวานๆทั้งนั้นเลย
เป็นกางเกงที่แบบว่าใส่แล้วสุภาพนะแม่นะ
น้องไอ้ข้างหลังแยกสีนะ สุภาพยังไงไหนเล่า
ไม่ได้แบบว่าสั้นไปอะไรเงี้ยแบบ ใส่ไปวัดไปวาไปซื้อของตลาดนัดไปรับลูกไป
ยืน ผ้าผ่อนลูกค้าถามดึงอะไร ดึงให้ดูผ้านะผ้าจะเป็นยังไง สีสุภาพลายสุภาพทรงสุภาพ ไปอย่างรวดเร็วนะแม่เด้อ สีม่วง ลินินอีกแล้ว ลินินเลยอนนะ
อยากได้งานไหนหารีวิวไหนไม่เจอทักหาน้องๆแอดมินได้เลยนะแม่นะ เดี๋ยวส่ง
โอ้ยแต่ช่วงนี้เราอาจจะหารีวิวกันยากถ้าพี่แบบเปิดลิงก์ไม่ได้พี่บอกนะเพราะว่าต้องไปไล่หาในบ้านแดงเนาะบ้านฟ้ามันหมดอายุนะ
ให้นะแม่ ใช่
บ้านฟ้าเขาอยู่ได้แค่สามสิบวันนะคะเราก็คือกดดูไม่ได้ละแต่คือพวกหนูอะบางทีดูได้แต่พี่ดูไม่ได้ เขางกมั้งเขางกพื้นที่ไอคาว เพราะว่างานเซลล์อะมีคนถามเยอะคือถ้าเราเขียนถ้าเป็นตัวรีวิวของเราเราจะเขียนวันที่ไว้ข้างหน้าอยู่แล้วเนาะแต่อาจจะไล่หากันยากเพราะว่ามันหมดอายุไปแล้วอะ แล้วในช่องบ้านแดงก็ไม่ได้เรียงให้เราเลย ต้องไปกดเข้าไปดูนะถึงจะเห็นเนาะถึงจะเห็นวันที่ มันยากตรง
เดี๋ยวอยากดูอันไหนขอมานะแม่เดี๋ยวว่างแล้วเดี๋ยว
แต่อาจจะใช้เวลาเด้อเออเราจะค่อยๆทยอยส่งเพราะว่าส่งไม่ทันสมมติพี่ๆคนนึงอะอยากดูหลายงานแล้วกว่าจะหางานเจอ
ใช่ไป save ไว้ให้นะแม่นะ อืม
เราก็ save ไปไม่ทันวันนึงเราก็รีวิวหลายงานเยอะ
ใช่แม่
save ไม่ทันเยอะ นี่แม่ๆหลายคนชอบทรงแบบนี้นะเขาบอกว่าสั้นกำลังดี
อืม
ประมาณเข่านี่แบบนี้ก็มี
สองส่วน
เป็นอะไรร้องไห้โสภา
สามส่วน
เผ็ด
เขาเอารถมารับ
<laughs>
สี่ร้อยคัน
อ๋อเศร้าเศร้า
เขาเศร้า
ไม่อยากไปจากโกดังนี้
ไม่อยากไปเลย
โอ้โหรักโกดังจริงๆ
เอารถมารับ แล้วโสภาบอกอยู่นี่ดีกว่า
กระโปรงคอตตอนหมดหรือยังคะ
ยัง
มีแม่มีแค่แบบจุ๋มหยิมจุ๋มหยิมพอน่ารักนะบอกก่อน
จุ๋มหยิม กี่กระสอบดีแม่ทักหาเลยจ้า
มีแค่หยุ่มหยิม เป็นเพราะว่าโสภามันเช็คสต็อกผิดวะไม่งั้นของไม่เหลือหรอก
ไม่เที่ยวหรอกเพิ่งมาเมื่อวานนี้นะ
ไม่งั้นหมดไปแล้ว
ไม่งั้นอะมันต้องหมดไปแล้ว พี่เชอรินทักนะ อ๋อพี่เชอรินไม่ใช่พี่เชอรินคนละคนกันเนาะขออนุญาตหนูขอโทษด้วยนะคะหนูเข้าใจว่าพี่เชอริน อ่ะนี่ค่ะ นี่ลูกค้าแม่ดูสิดูฝั่งนี้สีลูกกวาดดีมากตัวนี้เป็นสีห้าส่วนเอวยืดล้วนนะตัวนี้หนูขออนุญาตส่งพรุ่งนี้นะคะลูกค้าสวยสับแน่นอนนะโอเคขอบคุณค่ะใครรับอีกแจ้งได้เลยดูรีวิวถัดไปกันค่ะ